สวัสดีจ้า วันนี้เราจะทำแกงเห็ดผึ้งหวานที่แช่แข็งไว้ นี่จ้า เห็ดผึ้งหวาน ที่แช่แข็งไว้ลูกจะเล็กๆอย่างเงี้ยจ้ะ น่ากินเลยจ้า เราลวกก่อนแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ ก็ไม่ได้ลวกนานจ้าไม่ให้ความหวานออกไปเยอะนี่ น่ากินมากเลย แล้วเราก็จะใส่เห็ด หนังไก่ เห็ดหนังไก่ที่แช่แข็งไว้ ลวกแช่แข็งไว้จ้า ใส่รวมกันเนาะ พอดีเราได้ ใบยะนางมา 29 โครน ก็ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 60-70 บาทประมาณนี้จ้า มาไกลเนาะนี่ เดี๋ยวปั่นเอาค่ะ แล้วก็ใส่ใบ ผักชีฝรั่ง เพราะว่าเราไม่มี ไปไม่ทันเขาค่ะ ใบแมงลักหมด นี่จ้า ใส่ใบนี้จ้า หอมหอมหอมมากเลย ตั้งแต่มีร้านไทยเราก็ ไปบ่อยมากเลย <laughs> กระเป๋าฉีกเลยจ้า ก็จะแกงใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะนี่ วันนั้นเราก็ทำแกง พะแนงไปบ้างแล้วหวานหวานค่ะ ยอดมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวแกงใส่ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ไปชมกันนะคะ อยู่ต่างแดนก็จะแกงง่ายๆจ้า นี่จ้า น้ำใบยะนางนะคะ เราก็ที่เราซื้อมานะคะ เราก็จะปั่นแล้วก็แช่แข็งไว้บ้าง แล้วก็จะแกงวันนี้ด้วยนะคะ ไปชมเลยจ้า มาจ้า น้ำยะนางก็เริ่มเดือดแล้วจ้า เราก็จะมีปลาร้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เติม เรายังไม่ใส่พริกลงไปนะคะ เพราะว่าอยู่ห้องแบบนี้เราทำรสเผ็ดแล้วเราปรุงอะไรที่มีกลิ่นแรงแล้วคนเขาจะว่าเอาค่ะ เราก็เลยจะ ใส่เห็ดก่อนเลยนะคะ น้ำยะนางจ้า เห็ดนี่ค่ะ เห็ดที่เก็บมาเลยจ้า เยอะเลยจ้า แกงแล้วก็เดี๋ยวแช่แข็งไว้เพราะว่า เวลาจะกินก็มาอุ่นเอาค่ะ เพราะว่าตอนนี้นี่ค่าไฟแพงมากเลยจ้ะทำอะไรก็ถ้า แช่แข็งไว้ได้ก็แช่ไว้ก่อน แล้วก็ 2-3 วันก็มาปรุงอาหารทีนึงค่ะ ก็จะได้ประหยัดไฟด้วยจ้า เพราะค่าไฟแพง เดือนหนึ่งถ้าคนมีบ้านนี่ก็ 4-5 หมื่นบาทนะจ๊ะค่าไฟตอนนี้นะคะ ใส่ตะไคร้จ้า ตะไคร้ที่เราแช่แข็งไว้แล้วล่ะค่ะ เริ่มเดือดแล้ว เห็นน้ำใบยะนางแล้ว อร่อยแน่นอนเลย เห็ดที่เก็บไว้เลยจ้า มากินช่วงหน้าหนาวนี้ล่ะค่ะ ยังมีอีกเยอะเลยจ้า ตอนนี้ก็เดือดแล้วจ้า เราก็จะใส่เครื่องแกงจ้า เครื่องแกงก็ปั่นเอาค่ะ <laughs> ตำไม่ได้จ้ะเสียงมันดัง <laughs> แกงแบบไวๆนะคะ นี่เราก็จะใส่ยอดมะพร้าวอ่อนแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ เพราะว่าไม่แกงนานค่ะ ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ หวานหวาน ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนแทนหน่อไม้นะคะ <laughs> อร่อยดีค่ะ เป็นปีแล้วเพิ่งได้กินค่ะ กลับไทยยังไม่ได้กินเลย หากินยากอยู่เหมือนกันจ้ะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่จ้ะ หอมมากเลยจ้ะ ตอนนี้ น้ำย่านางเราก็ปั่นใส่ข้าวเบือด้วยนะคะ ตามสไตล์บ้านเราเลยจ้า แต่เราก็แกงตามสไตล์อยู่ต่างแดนนะคะ น้ำปลาร้าจ้า ต้องสุดท้ายจริงๆจ้า เพราะว่ากลิ่นมันรุนแรงจ้า ทุกคน ใส่แล้วจ้า นัวมากเลย ใครจะกินกับเราบ้างนี่ ขออีกนิดนึง นี่จ้า แล้วเดี๋ยวต้องรีบปิดไฟจ้า เข้มข้นมากเลยจ้า ตามท้ายด้วยใบผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่ง เราไม่มีใบแมงลักจ้า โอ้หอมเลยจ้าเพื่อนๆ ชวนมากินด้วยกันนะคะ นี่จ้าทุกคน น่ากินมากเลย เสร็จแล้วจ้า ปิดแก๊ส ปิดไฟ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจ้า ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ Thanks for watching เดือดผุดผุดผุดเลยจ้า จ้าทุกคน แกงเห็ดผึ้งหวาน เห็ดหนังไก่ใส่ ยอดมะพร้าวอ่อนจ้า อยู่ต่างแดนก็ได้กินดีใจมากเลย แต่ต้องซื้อ <laughs> นี่จ้าทุกคนน่ากินมากเลย มาจ้ามากินด้วยกัน เห็ดเป็นลูกๆเลยนะคะนี่ เห็ดเป็นลูกๆเลย